มาดูเรื่องของอีกหนึ่งนักแสดงช่องเจ็ดดีกว่า
ค่ะ
นะครับคุณเวียเนี่ยล่าสุดเห็นมีคนบอกว่าเฮ้ยแอบเห็นว่ามีการซื้อเฟอร์เนี่ยหรือว่า
ขนสัตว์เหรอ
อุปกรณ์ใช่ไม่ไม่ไม่เฟอร์เฟอร์นิเจอร์
อืม อ๋อ ฉันก็นึกว่าเสื้อเฟอร์ขนสัตว์
เฟอร์นิเจอร์นะครับให้สาวเบลล่าหรือเปล่านะครับเพราะมีคนแอบเห็นว่าเอ้ยแบบว่ามีการไปแอบซื้อนะวันนี้ไปถามคุณเวียดีกว่านะครับว่าไปซื้อให้เขาจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นี่นะครับหลังจากที่มีตาดีแอบเห็นชายหนุ่มนะครับมาตามรับนางเอกลูกครึ่งเบลล่าลานีครับหลายคนก็เลยแอบสงสัยนะครับแล้วก็แอบเมาส์ว่าเป็นพระเอกช่องเจ็ดนะครับเวียร์ ศุกลวัฒน์หรือเปล่าล่าสุดนี้นะครับเวียก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เจอหรือว่าไม่ได้ไปรับส่งแต่ว่าก็มีการบอกด้วยนะครับว่าขอโต้เรื่องการซื้อเฟอร์นิเจอร์หลุยเนี่ยขึ้นบ้านใหม่ให้กับฝ่ายหญิงส่วนพูดถึงทริปนะครับที่จะไปหิมาลัยช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์สองอาทิตย์นี้ก็บอกว่าไม่เปลี่ยนใจชวนเบลล่าไปแน่นอนครับ
ไม่ครับ ไม่แน่นอน ครับ
ไปลำบากใช่ไหม
มันเป็นทริปที่แบบ มันเป็นทริปลุยๆ แล้วก็ เอ่อเราได้มีการแบบ สมัครอะไรกันล่วงหน้าพอสมควรว่ามันต้องมีการส่งเอกสารต่างๆอะไรเงี้ย ก็ มันก็ยุ่งยากพอสมควรว่าเนี่ยเราเคยไปบ่อยวะเนี่ยเอกสารเราก็จะมีอยู่แล้ว
ซื้อของฝากกลับมา
จะมีอะไรนอกจาก ออกซิเจนที่นั่น
เตรียมร่างกายความพร้อมยังไงบ้าง
ใช่ จริงๆไม่มีอะไรครับ ก็เราไปบ่อยแล้วอะไรเงี้ย
แต่เหมือนครั้งนี้แบบไปไกลนะในฮิมาลัย
โอ๊ยก็คือแบบเราไม่ได้ขึ้นไปเราไม่ได้ไปปีนนะครับ เราก็อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยเราก็อยู่แถวเมืองที่อยู่ใกล้ๆเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวไปปีน เราแค่แบบขี่ไปใกล้ๆเฉยๆครับ
พี่เวียตอนมีข่าวว่าจะซื้อเฟอร์นิเจอร์หลุยขึ้นบ้านใหม่ให้น้องเบลล่า
ผมไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับ
เออ
ได้คุยกับเบลล่าบ้างไหมคะเขาชวนไปดูบ้านใหม่หรือ
อะไรนะครับ
ดูบ้านบ้างไหม
ยัง
ยังไม่เลยครับ ยังไม่ได้ไปเลยครับ ยังไม่ได้ชวน
เล็งๆอะไรไว้บ้างไหมคะเป็นของขวัญอะไร
ยังไม่ได้เลงอะไรเลยครับ ยังไม่ได้เลงอะไรไว้เลย
แต่เขาบอกว่าถ้าแบบได้เฟอร์นิเจอร์หลุยชุดใหญ่จริงก็ยินดีมากเลยค่ะพี่เวียเราจะกดดันไหมเอ่ย
เหรอครับ ไม่หรอกครับก็น้องก็คงพูดเล่น
เออแต่ก็อาจจะแบบมีบ้างใช่ไหมคะแบบ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเวลาขึ้นบ้านใหม่ก็ควรจะต้องมีอะไรไป ไปให้นิดนึงอยู่แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าแบบ อะไรที่เหมาะ
เออเขาก็ไม่มีแบบเลยว่าอยากได้อะไร
ไม่มีครับ ไม่มีไม่มีไปเปรยว่า ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะแต่งแบบไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นบ้านใหม่เมื่อไหร่
เออแต่ชวนแล้วแหละใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ชวนเลยครับ ยังไม่ได้ชวน
แสดงว่าก็ยังไม่ได้เห็นบ้านใช่ไหมคะ
ยังไม่เห็นบ้านเลยครับ
เดี๋ยวไว้รอเห็นก่อนแล้วค่อยคิดอีกที
จะได้รู้ว่าเป็นแบบไหนสไตล์ไหนอะไรเงี้ยนะ
ก่อนหน้านี้มีภาพมีภาพที่ว่ามีคนไปส่งเบลล่าหลายคนมองว่าอาจ เวียร์หรือเปล่า
อ๋อที่พารากอน
ก็ พารากอนไม่ได้มาครับ
แต่วันนั้นเหมือนเราไปซ้อมคอนเสิร์ตพอดีกับเขาไหมคะ
เอ่อวันนั้นมาซ้อมคอนเสิร์ตของออฟบ้าง แต่ว่าไม่ได้มาด้วยกัน เลยครับ
แล้ววันนั้นเหมือนมันมีภาพแบบผู้หญิงเดินตามหลังผู้หญิงนะเดินตามหลังใครไม่รู้
ไม่รู้ครับไม่รู้งง
แต่ไม่ได้ไปเจอกับน้องแน่นอนวันนั้น
ไม่ได้เจอครับ
ไม่ได้ไปรับด้วย
ไม่ได้ไปรับ
อ่า
ก็
เป็นไง
อวยพรให้ปลอดภัยแล้วกันกับทริปนี้นะคะ
ครับ ถูกต้องเลยนะครับ